ตอนนี้มาร์คอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ราเมงนะครับ ก็
เอามิโซะเหรอทานนะฮะ
เก๋ดี ครับ ก็ต้องต่อแถวนะครับ จะกินอะไร ข้างในเป็นเหมือนเมืองครับ มีพิพิธภัณฑ์ราเมงจริงก็รวมอาหารราเมงหลายอย่างเลย ก็แปลกดีเก๋ดีครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มีของที่ระลึกขาย อืมเก๋ดีครับ พิพิธภัณฑ์ราเมง จะกินอะไรก็ต้องสั่ง แล้วก็รอแถว ไปดูครับว่ามันเป็นอะไรครับ เดินวนรอบเมือง เก๋มากครับ อืมเนี่ยตู้หยอดเหรียญ กินอะไรก็หยอดเอา สวยกันเลย เจ๋งดีนะ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เก๋ดีครับ โอ้โห ดูเป็นญี่ปุ่นขนาดแท้เลยครับ ไปดูด้านล่างวะ นี่นักเรียนญี่ปุ่น ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้ โอ้โหคึกคักมากครับ คนเยอะ ทำอะไรกันวะ อ๋อเก๋อะ อะไรอะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อ๋อยิงปืนนะฮะ เป็นยิงปืน อ๋อยิงปืนยิงปืนดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เออก็ดีฮะ ยิงปืนให้
横のレバーをガチャンと引いてから前の玉を込めてください。まずこのレバー引いてみましょう。
ซื้อให้ อืม โอ้โหเด็กนักเรียนเต็ม นี่อะไรแซนด์วิช อ๋อเลือกร้านนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อืม ก็ดี อืม
ไปไหม คุณเบียร์
เก๋ดีฮะ